ป้ายเมืองทองเภสัช 1 จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ในอำเภอวารินชำราบ เป็นอำเภอใหญ่ที่คึกคัก และอยู่ใกล้อำเภอเมืองเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น ป้ายอยู่สี่แยก หน้าตลาดสดเทศบาลวารินชำราบ เป็นตลาดสดใหญ่ที่มีทั้งขายส่งและขายปลีก ใกล้ตลาดมีโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ โรงเรียนใหญ่ที่สุดในตัวอำเภอ ทำให้มีการจราจรพลุกพล่านตลอดทั้งวัน ป้ายรับสายตารถจากถนนสถลมาร์คมุ่งหน้าเข้าตลาดวารินชำราบ ป้ายใหญ่ เด่น มองเห็นจากระยะไกล อยู่ในระดับสายตา